เราไปดูกันว่าที่นี่เป็นไง ลูกค้าเหมือนส่งรูปมาแล้วนะ ไม่ได้หนักมาก อันนี้ที่บอกว่าคือยังไม่น่ากลัวขนาดนั้น รอยมันกว้างแต่มันยังไม่เห็นเหล็กไงมันก็พอไหวอยู่โยกแรงอยู่นะ
ของผมวางไว้บนชั้นอย่างนั้นร่วง
ออกสตาร์ทเลยไหมหรือว่า
ข้างห้องเริ่มกรี๊ดแล้วผมเอาเสียงกรี๊ดผมวิ่งมาแล้ว
อืม อยู่มุมนี้
เท่าที่เห็นเนี่ยแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์
อันนี้น่าจะบานตกเลยๆไม่ได้เกี่ยวกัน
แต่
เป็นน้อยนอกนั้นก็เป็นพวก crack เบาๆแต่จริงๆห้องอันนี้ต้องต้อง service ยาแนวแล้วนะ น่าจะไม่เคยทำเลยมั้ง เดี๋ยวจะเสี่ยงซึม ไม่ต้องทำกับผมก็ได้แค่แจ้งเฉยๆว่าควรจะทำไอ้พวกรอยอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ เออเอออย่างเงี้ยไอเนี้ยผมไม่เคยเห็น
อืม
เพราะว่าผมตัวนี้ก็ เปิดอย่างนี้มาโล่งตั้งนานแล้ว
อืม อันนี้ก็รอยเดิมเหรอครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้เลย
เป็นเบา ผมว่าเป็นน้อย ห้องเมื่อกี้นี้เยินกว่านี้เยอะอันนี้จริงๆอ่ะถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีด่างอ่ะก็เก็บเฉพาะจุดได้ แต่จริงๆ อันนี้มันเหมือนมันเป็นรอยเก่านะ เพราะมันเป็นสีมันมีคนเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง คือต้องบอกว่าถ้าถ้าเป็นแบบไม่ได้เยอะอย่างเงี้ยเก็บเฉพาะจุดมันไม่ได้แพงก็ยอมด่างนิดหน่อย เอาไว้แบบมีอะไร major ที่จะต้องทำอ่ะเราค่อยทำดีกว่า พวกเนี้ยคือถ้าแนะนำจริงๆอ่ะเป็นจุดที่ไม่ได้สังเกตมากนักแล้วไม่ได้เครียดมากนักก็ยอมด่างนิดหน่อย แต่ว่าต้องขอเฉดสีจากโครงการ
อืม
ถ้าจะติดวอลก็ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยใช่พวกนั้นก็ยิงแดบทำยาแนวห้องน้ำอะไรเงี้ย
นิดเดียว
แต่ยาแนวห้องน้ำเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอะไรก็ก็ควรจะทำนะ เพราะว่ามันเก่ามาก
ใช่
<laughs> ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เริ่มเหลืองเริ่มพังหมดแล้วประมาณนี้ครับ จุดอื่นก็ไม่น่ามีปัญหา คนอื่นทำก็ได้เราบอกราคาเพื่อที่จะแบบลูกค้ามี guideline
ไม่กล้าหาคนอื่นแล้ว
<laughs> ยินดีครับไงก็แจ้งมาได้ ขอดูทั่วๆสักทีหนึ่งคอนโดเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามุมมุมหรือผนังที่อยู่โพรงนอกไม่มีปัญหามากก็ไม่ได้ถึงกับแบบซีเรียสอะไร
ถ้าอยู่มุมก็จะแปลก
อืม ใช่ เออ ห้องนี้ไม่เป็นเลย พวกนี้ก็เป็นรอยกระแทกธรรมดาไม่เกี่ยวอะไร พวกนี้ดูดูแล้วพวกนี้เป็นรอยเก่า คือถึงไม่ใช่รอยเก่าก็เป็นรอยที่มันถูกเก็บมาแล้ว
อืม
แล้วก็อาจจะมาโดนโยกโยกหน่อยก็เลยเป็นอย่างนี้ ไม่มีจริง ใช่ตามมุมตามขอบไม่มี ได้ครับผม ประมาณนี้